เราต้องหาที่ใส่มะพร้าว เราต้องเอา เธอเหมียวเราเอาที่ปอกมะพร้าวของแม่มาปอกไหม
อันนี้เจาะแบบไฮเทคครับ
เน่ง ปีปุ้มมีที่ปอกของพ่อมีเป้าเน่ง เน่ง
ฮะ
ปีปุ้มมีที่ปอกเป้าจุเอะเป็นมนๆเนี่ยเราเอามาพิสูจน์ไหม
มันต้องปอกเปลือกก่อนก่ะ
อันนี้ตัดตูดกันครับ
ตัดจูด
เพื่อที่เอาวาง
อ๋อ
อันนี้ต้น
โอ้โหเราไม่มี
ไม่รู้ต้นไหนเนี่ยนี่ต้น นี้ก่อน
เน่งเดี๋ยวเขาเอาที่ของปีปุ้มเนี่ยปอกอ่ะ เมียวเอาไว้ไหนล่ะเราเอามาทดลองปอกไหม
อยู่ข้างๆใช่
ไอ้ที่เคาะหัวเหรอ
เออ ร้องเราบอก
เอาออกมาได้ไหมล่ะ
เอามาดิ ได้
เอาออกมาก็
อยู่ตรงนั้นนะแมวตรงที่ต้มน้ำอะค่ะ
อ้าวอยู่ตรงต้มน้ำเหรอ
ไม่เลยอยู่นิดนึงอะ หลังจากกรงเบลล่า อยู่ในถุงซิปล็อก
ไม่ทันละมั้ง ไม่ทันแล้ว
รอก่อน
ลูกที่หนึ่งโห
ชิมครับชิม
เอาด้วย นี่ไง
ซ่านิด
เพราะว่าอากาศมันร้อน
ไม่รู้อันนี้ต้นไหนอันนี้ต้นนี้
เบลล่า
เอาไป เอากินข้าว ไปแช่
โอ้เนี่ยจัดหม้อ
เอาแก้วมาเดี๋ยวต่อไปเราจะชิมลูกนี้กัน
เนี่ย อ้าวเรามีที่ปอกอันนี้ด้วย
อ๋อมาโอเคเราจะเอากับพื้นนี่เลยใช่ไหมเนี่ยทำกับพื้นนี่ใช่ไหมนี่ มา
ก็ทำแบบบ้านๆ
อันนี้ไปก่อนนะ นี่ไปก่อนนี่ไปก่อน
เราก็ทำแบบบ้านๆมาเก็บลูกนี้ก่อน
มาลูกนี้มา
แล้วเหมียวชิมน้ำไหม
เนี่ยก่อน ขำ เบลล่ากินอย่างอร่อยอร่อยมาก
ลูกนี้อ้วน กลมบ้องเลย
เบลล่าอร่อยหรือเปล่า
อันนี้น่าจะถอดเสื้อได้แล้วเนี่ย มาทีนี้เราก็จะลอง อุปกรณ์ใหม่
<laughs> ทำไงไม่รู้
อุปกรณ์เปิดซิงล่างก่อนก็
ล้างไปแล้ว
หนูว่าค้อนนี่ทุบแล้วแตกแน่เลยนี่ ถูก
กะลาดำเลยเนี่ย <laughs> มันแก่
เข้าแล้ว โอ้โห ได้แล้ว
โอ้
อื้อหือ
แก่ไปหน่อยครับ
ต้องเอาแกนอ่อนก่อน
มะพร้าวแก่ เดี๋ยวก่อน
เบลล่าโอ้เป็นฟองอันเลยอ่ะ
มันกินได้เหรอ
ได
ได้
้
มะพร้าวกะทิหรือเปล่าเนี่ย
ดูยังไงอ่ะ
เดี๋ยวชิมนี่ มีเนื้อมันหนา อยากกินเลย น้ำไม่อร่อย อันนี้เดี๋ยวไปให้ไก่
อันนี้ต้นไหนอ่ะ
เบลล่ากิน
ต้นที่สองว่ะ
เบลล่าคืนนี้แกท้องเสียแน่
ไม่เสียหรอก หมากะทิ
นี่ไปให้ไก่
เวลาเป็นหมา